หมวดที่เจ็ด ว่าด้วยคำสอนอันเหมาะแก่อุปนิสัยและสิ่งแวดล้อม แม้ว่าพระสังฆปรินายกจะได้กลับไปยังตำบลโซฮัวแห่งเมืองชิวเจา จากวองมุยอันเป็นที่ซึ่งท่านได้รับมอบหมายพระธรรมแห่งนิกายทยานะจากพระสังฆปรินายกองค์กรอีกก็ตาม ท่านก็ยังเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่มีใครรู้จักในหมู่คนทั้งหลายอยู่นั่นเอง และผู้ที่ให้การต้อนรับเลี้ยงดูอย่างครบครันแก่ท่านนั้น ได้แก่นักศึกษาแห่งลัทธิขงจื้อผู้หนึ่ง ซึ่งมีนามว่าหลิวชีลัก เผอิญหลิวชีลักผู้นี้มีน้าผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าวูจูจอง ได้บวชเป็นบรรพชิตในพุทธศาสนาและมีปกติสวดสาธยายมหาปรินิรวานสูตรอยู่เป็นประจำ เมื่อพระสังฆปรินายกได้ฟังการสาธยายของสตรีผู้นี้เพียงชั่วเวลาหน่อยเดียวเท่านั้น ก็สามารถจับฉวยเอาใจความอันลึกซึ้งของพระสูตรนั้นได้ และได้เริ่มอธิบายแก่เธอ เมื่อเป็นดังนั้นสตรีผู้นี้ได้หยิบคัมภีร์ขึ้นมาถามถึงความหมายของข้อความตอนหนึ่งแก่ท่าน พระสังฆปรินายกได้ตอบว่า อาตมาไม่รู้หนังสือแต่ถ้าท่านประสงค์จะทราบใจความแห่งพระคัมภีร์เรื่องนี้ก็จงถามเถิด นักบวชสตรีผู้นั้นจึงถามต่อไปว่า เมื่อท่านไม่รู้จักแม้แต่จะอ่านถ้อยคำเหล่านั้นแล้ว ท่านจะสามารถทราบถึงความหมายแห่งตัวสูตรได้อย่างไรเล่า พระสังฆปรินายกได้ตอบคำถามนี้ว่า ความลึกซึ้งแห่งคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมไม่เกี่ยวอะไรกันเลยกับภาษาที่เขียนด้วยตัวหนังสือคำตอบนี้ได้ทำให้สตรีผู้นั้นรู้สึกประหลาดใจเป็นอันมาก และเมื่อได้เล็งเห็นว่าท่านผู้นี้มิได้เป็นพระภิกษุอย่างธรรมดาสามัญแล้ว ก็ได้บอกกล่าวให้เป็นที่ทราบกันทั่วไปในบรรดาผู้ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือในหมู่บ้านนั้น เธอได้บอกกล่าวว่า ท่านผู้นี้เป็นอริยบุคคล เราทั้งหลายควรขอร้องท่านให้พักอยู่ที่นี่ และขออนุญาตจากท่านเพื่อถวายอาหารและที่พักอาศัย ต่อมามีเชื้อสายแห่งท่านขุนนางชั้นสูงคือท่านวูแห่งราชวงศ์อายผู้หนึ่ง มีนามว่าโซซุกเหลียนพร้อมด้วยชาวบ้านจำนวนมากได้พากันมาในเวลาบ่ายวันหนึ่งเพื่อถวายความเคารพแด่พระสังฆปรินายก วัดเปาลำอันเป็นวัดเก่าแก่ในประวัติศาสตร์ซึ่งร้างไปเพราะภัยสงครามในปลายราชวงศ์ชิวในบัดนี้หักพังลงเหลือแต่เศษสิ่งของเป็นกองกองนั้น มหาชนได้พากันบูรณะขึ้นใหม่ตรงที่เดิมนั่นเอง และได้ขอร้องให้พระสังฆปรินายกอยู่อาศัยประจำที่นั่น ไม่นานนักก็กลายเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมาก เมื่อได้อยู่ที่นั่นมาประมาณเก้าเดือนเศษ ศัตรูปองร้ายของท่านก็ได้ติดตามมา และคอยพยายามจองล้างจองผลาญท่านอีก เนื่องด้วยเหตุนี้ท่านได้ไปหลบซ่อนยังภูเขาใกล้ๆกัน คนโหดร้ายเหล่านั้นได้จุดไฟเผาป่าซึ่งท่านเข้าไปหลบซ่อนอยู่ แต่ท่านหนีรอดไปได้ด้วยหลบไปอยู่บนชะง่อนผา ชะง่อนผาแห่งนี้ซึ่งต่อมาเรียกว่าภูเขาแห่งความปลอด ยังมีรอยคุกเข่าของพระสังฆปรินายกปรากฏอยู่ และยังมีรอยเป็นลายเนื้อผ้าแห่งเครื่องนุ่งห่มของท่านปรากฏติดอยู่บนแผ่นหินนั้นด้วย เมื่อท่านระลึกได้ถึงคำเตือนของพระสังฆปรินายกองค์ที่ห้าผู้เป็นครูของท่าน ที่ได้เคยสั่งไว้ว่า จงหยุดที่ตำบลเวย แล้วซ่อนอยู่ผู้เดียวที่ตำบลวุย ดังนี้ท่านจึงได้เอาตำบลทั้งสองนี้เป็นที่หนีร้อนและเวียนไปเวียนมา ภิกษุฟัดหอย ชาวบ้านฮุกกองแห่งชิวเจา เมื่อทำการสนทนากับพระสังฆปรินายกเป็นครั้งแรก ได้ถามถึงความหมายของกระทู้ธรรมที่คนทุกคนสนใจบทหนึ่งที่ว่า ใจคือสิ่งใด พุทธะคือสิ่งนั้น พระสังฆปรินายกได้ตอบว่าการไม่ปล่อยให้ความคิดที่ผ่านไปแล้วกลับเกิดขึ้นมาอีกนี่คือใจ การไม่ปล่อยให้ความคิดที่กำลังจะเกิดถูกทำลายไปเสีย นี่คือพุทธะ การแสดงออกซึ่งปรากฏการณ์ทุกชนิด นี่คือใจ การเป็นอิสระจากรูปธรรมทั้งปวงคือการรู้เท่าถึงความลวงตาของปรากฏการณ์ทั้งหลายนี่คือพุทธะ แต่ถ้าข้าพเจ้าจะต้องอธิบายแก่ท่านให้ครบถ้วนทุกกระบวนความ เรื่องที่จะต้องนำมาพูดก็จะไม่จบสิ้นลงไปได้ แม้ว่าข้าพเจ้าจะใช้เวลาอธิบายสักกัปหนึ่ง ดังนั้นจงฟังสโลกของข้าพเจ้าจะดีกว่า ปรัชญาหรือปัญญาคือสิ่งที่ใจเป็น สมาธิคือสิ่งที่พุทธะเป็น ในการบำเพ็ญปรัชญาและสมาธิต้องให้แต่ละอย่างลงจังหวะต่อกันและกัน แล้วความคิดของเราก็จะบริสุทธิ์ คำสอนข้อนี้จะเข้าใจได้ก็แต่โดยการประพฤติดูจนช่ำชอง ที่ว่าสมาธิตั้งมั่นนั้นที่จริงไม่ใช่สมาธิอะไรเลย คำสอนที่ถูกต้องนั้นคือให้บำเพ็ญปัญญาคู่กันไปกับสมาธิโดยไม่แยกกัน เมื่อได้ฟังดังนั้นภิกษุฟัดหอยมีความสว่างไสวในธรรมในขณะนั้นเอง เธอได้กล่าวสรรเสริญคุณพระสังฆปรินายกด้วยสโลกดังต่อไปนี้ ใจคือสิ่งใดพุทธะคือสิ่งนั้น นี่เป็นความจริงเสียจริงๆ แต่ข้าพเจ้ามัวไปปราบพยศของตัวเองทั้งที่ไม่เข้าใจในมัน บัดนี้ข้าพเจ้ารู้จักเหตุอันเป็นประธานของปรัชญาและสมาธิ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ข้าพเจ้าจักบำเพ็ญเพื่อเปลื้องตัวเสียจากรูปธรรมทั้งหลาย ภิกษุฟัตตัดชาวเมืองฮุงเจาผู้เข้ามาบรรพชาในพระศาสนาตั้งแต่อายุเพิ่งได้เจ็ดปีมีปกติสาธยายสัทธรรมปุณฑริกสูตรอยู่เป็นนิจเมื่อท่านผู้นี้มาแสดงความเคารพต่อพระสังฆปรินายก ท่านไม่ได้กราบให้ศีรษะจดพื้น เพราะท่านทำการเคารพอย่างขอไปทีเช่นนี้ พระสังฆปรินายกได้ตำหนิว่า ถ้าท่านรังเกียจในการที่จะก้มศีรษะให้จดพื้นแล้ว การไม่ทำความเคารพเสียเลยจะไม่ดีกว่าหรือ ต้องมีอะไรอยู่ในใจของท่านสักอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้ท่านมีความทะนงเช่นนั้น ขอถามว่าท่านทำอะไรเป็นประจำวัน ภิกษุฟัตตัดได้ตอบว่ากระผมสาธยายสัทธรรมปุณฑริกสูตร กระผมท่องตลอดทั้งสูตร สามพัน ครั้งมาแล้ว พระสังฆปรินายกได้เตือนว่า ถ้าท่านจับใจความของสูตรนี้ได้ท่านจะไม่มีการถือตัวเช่นนี้เลย แม้ท่านจะถึงกับเคยท่องสูตรนี้มาถึง สามพัน ครั้งแล้ว ถ้าท่านจับความหมายของพระสูตรนี้ได้จริงๆ ท่านก็จะต้องได้เดินอยู่ในทางทางเดียวกันกับข้าพเจ้า สิ่งที่ท่านเรียนสำเร็จได้ทำให้ท่านกลายเป็นคนหยิ่งไปเสียแล้ว และยิ่งกว่านั้นดูเหมือนท่านไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำไปว่าการที่เป็นเช่นนี้เป็นของผิด ท่านจงฟังสโลกของข้าพเจ้าเถิด ก็เมื่อความมุ่งหมายของระเบียบวินัยต่างๆเป็นไปเพื่อปราบปรามความทะลึ่งแล้ว ทำไมท่านไม่กราบให้ศีรษะจดพื้นล่ะ การยึดถือในตัวตนเป็นทางมาแห่งบาปแต่ การถือว่าการได้บรรลุธรรมหรือผลใดๆก็ตามเป็นเพียงของลมๆแล้งๆนี่เป็นทางมาแห่งกุศลอันใหญ่หลวง จบแล้วพระสังฆปรินายกได้ไต่ถามถึงชื่อของท่านผู้นี้ เมื่อได้ฟังว่าชื่อฟัตตัด ซึ่งแปลว่าผู้เข้าใจในธรรม พระสังฆปรินายกจึงได้กล่าวต่อไปว่า ท่านชื่อฟัตตัดก็จริงแต่ท่านยังไม่เข้าใจในธรรมเลย แล้วท่านได้สรุปด้วยสโลกต่อไปอีกว่า ชื่อของท่านว่าฟัตตัดท่านสาธยายพระสูตรอย่างภาคเพียรไม่ท้อถอย การท่องพระสูตรด้วยปากเป็นแต่การออกเสียงล้วนๆสัตว์ผู้ที่มีใจสว่างไสวเพราะจับใจความได้นั่นคือโพธิสัตว์แท้ เพราะเป็นเรื่องของปัจจัยาการอันอาจสืบสาวไปถึงภพก่อนๆข้าพเจ้าจะอธิบายความข้อนี้แก่ท่านถ้าท่านเพียงแต่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าไม่ตรัสอะไรแม้แต่คำเดียว เมื่อนั้นดอกบัวจะบานขึ้นในปากของท่านเอง เมื่อได้ฟังสโลกนี้ภิกษุฟัตตัดรู้สึกสลดใจและขออภัยต่อพระสังฆปรินายก เธอได้กล่าวต่อไปว่าแต่นี้ต่อไปกระผมจะเป็นคนสุภาพและถ่อมตัวในทุกโอกาส เนื่องจากกระผมไม่มีความเข้าใจในความหมายของพระสูตรที่ท่องนั้นอย่างถูกต้อง กระผมก็ฉงนในการตีความหมายอันแท้จริงของพระสูตรนั้น ใต้เท้ามีความรู้และปัญญาอันลึกซึ้งที่สุดขอได้โปรดอธิบายโดยสรุปแก่กระผมเถิด พระสังฆปรินายกได้ตอบว่า ฟัตตัดเอ๋ย พระธรรมเป็นของกระจ่างเต็มที่อยู่เสมอ ใจของท่านต่างหากซึ่งไม่กระจ่าง พระสูตรนั้นไม่มีข้อความที่น่าฉงนเลย แต่ใจของท่านต่างหากที่ทำให้พระสูตรนั้นเป็นของชวนฉงนไป ในการสาธยายพระสูตรนั้นท่านทราบถึงความมุ่งหมายอันสำคัญของพระสูตรนั้นหรือเปล่า ภิกษุฟัตตัดได้ตอบว่า กระผมจะทราบได้อย่างไร ในเมื่อกระผมมีแต่ความมืดมัวทึบอยู่เช่นนี้ เท่าที่กระผมทราบก็คือท่องอย่างไรจึงจะว่าปากเปล่าต่อกันไปได้เท่านั้น